กินเลยค่ะ อร่อยไหมนี่ <laughs> มาแล้ว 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 อืม มาแล้ว ดูที่เขาจะลาก เขาจะกินยังไงชิ้นใหญ่ จิกกินนะคะ เขาจะจิก อร่อยไหม อืม นี่คือนกนะคะ เขาเคยได้อาหารจากคุณลุงคุณชายเป็นกล้วยวันนี้ก็เลยลองวางสับปะรดชิ้นใหญ่ๆให้เขาก็ลากไปกินนะคะ นกพวกนี้จะกินพวกผลไม้ลูกไม้ต่างๆนะคะ ที่พอฤดูกาลของเขาหมดลงก็จะหาลูกไม้กินยาก ปกติก็จะมีกล้วยในสวนแต่ตอนนี้กล้วยเริ่มน้อยแล้วนะคะ ก็ต้องมีอาหารไว้ให้เพิ่ม เป็นไงอร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ <laughs> วันนี้มาตัวเดียวนะ อีกสามตัวไม่รู้ไปไหน เนี่ยลากไป เขาจะลากไป แล้วก็กิน เอาเอวอ่ะ อร่อยไหม อืม อร่อย อร่อย อร่อยเยอะๆ อร่อยเยอะๆ ไปแล้ว มาแล้ว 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 มาแล้วอีกตัวหนึ่ง อันนี้อกเหลือง นี่อยู่บนกิ่งนี้นะคะ เห็นค่ะ สองตัวเลย แอบ ลงมาสิคะ มากินแล้ว มากินลูก อืม อ่า มากิน กินไปค่ะ กินแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เขาดูดน้ำตรงในสับปะรดนะคะ อร่อย <laughs> เป็นชิ้นละ เอาไปไหม เอาไปไหม มาสอง นั่น นั่น เอา ยังไง ยังไง ยังไงคะ อยู่ข้างบนนี้อีกตัวนะคะ เห็นไหม รอจะลงมากิน มาแล้ว มาแล้ว เห็นไหม นี่ตัวนี้มีหงอนด้วยอ่ะ อ่า ตัวนี้เหมือนจะอายุเยอะกว่า ตัวนั้นยังเด็กๆอยู่ <laughs> นกแต่ละตัวก็ต่างกันนะคะ นี่มาแล้วตัวมีหงอน แล้วก็ตรงปลายๆของเขาตูดเหลืองๆ ตัวนั้นน่ะดุนะคะ เคยมาตีนกเด็กๆเล็กๆ เพื่อจะแย่งชิงกินกัน มาแล้ว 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 มาค่ะ ลงมากินแล้ว พอไหมชิ้นเนี้ย เนาะ เล็กๆกันสี่ตัวน่าจะพอ นี่ วันนี้นี่อยู่ตรงนี้สองนะ แล้วก็อยู่ตรงนู้นอีกตัวเห็นไหมคะ รอลงมาเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม นี่ รอลงมา ก็ทุกๆวันนกๆก็จะมาขออาหารกินตรงนี้นะคะ เราก็นั่งมองไปเพลินๆไปทุกวันทุกวัน สักสัปดาห์หนึ่งแล้วก็จะทำคลิปวิดีโอให้ชมนะคะ ในฟาร์มเรา ที่ถ้าเกิดใครยังไม่เคยได้มาชม เราจะมีป่าไม้รอบบ้านเลยค่ะ บ้านเราจะไม่ได้อยู่ในชุมชนนะคะ อยู่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ไกลจากบ้านผู้คนเป็นบ้านหลังเดียวอยู่ในป่าเนี่ยค่ะ อันนั้นบ่อน้ำของเรานะคะ อืม เผื่อใครมาชมคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปแรกนะคะ เราก็ตายายวัยเกษียณค่ะ มีความสุขกับการดูนก เช้าๆนั่งจิบกาแฟ วันนี้กำลังปอกสับปะรด ให้คุณชายเขาก็เลย เห็นน้องนกมาก็เลยทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็ขอบายบายไปก่อนนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวจะยาวไป โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชม กดติดตามนะคะ ในช่องของเกษตร Kru~noo เกษตรทำเงิน แล้วก็โปรไฟล์ส่วนตัวรัตนาโชคพิชิตนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ